สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อาจารย์นักดนตรีของเรานะคะ อาจารย์นะ อาจารย์แฮปปี้ นะคะ อาจารย์จ้านะคะ
ร้องขึ้นกัน มือขวาทุ่มทูบสา มือซ้ายกับป้ายน้ำตาห้องแห้งๆบอกเทิงฟ้า ว่าอย่าสวนลา พ่อแม่เลี้ยงมาให้เป็นคน เป็นอย่างจังกลายเป็นควาย ตัวจนมือเจ็บจนแพ้ตายสัวยอมเชื่อคนงาม จากคนต้องกลายเป็นควาย คนนี้แหละความโง่
อาจารย์จรนะคะ
บอกไม่มี
อาจารย์เต้ย
สิเด คนดีที่ไม่ยอม
อาจารย์บิว
ตัวออกมาบอกเจ้าว่า
เอ้ยคุณกอดเขา
หูโตว่าโมลา เทไปเขาเห็นค่า ส่วนน้ำเขาโยนลงมาเขี่ยหาก็ไม่เจอ ตบหน้าตัวเองดัง ห้องบอกเจ้าของว่าพ่อได้นะ เราจะทำเป็นห่วงเสมอแต่เขากลับไม่ฟังเราหักกับโอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ ขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงนะคะ
แลความโง่สิลง ไม่มีสิเด คนดีที่ไม่ยอม ออกมาบอกเจ้าว่า ถึงหูโตว่าโมลา เทไปเขาเห็นค่า ส่วนน้ำเขาโยนลงมาอย่าหาก็ไม่เจอ ตบหน้าตัวเองดังดัง ห้องบอกเจ้าของว่าพ่อแน่นะ เราจะทำเป็นห่วงเสมอแต่เขากลับไม่ฟังเราหักกับคน พึ่งหูโตว่าโง่หลาย เทใจเขาบ่เห็นค่า สีหาพยอมก็ตายเสียหาย ห้องบอกเจ้าของว่าพอใจแล้วนะ กับเขากับไปมา หักกับพ่อ
เดี๋ยวนุชซี่จะปักหมุดให้นะคะเดี๋ยวปักหมุด ซื้อตั๋วให้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น้องนาริตามาซ้อม กับแม่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะกลุ่มปิดรอบที่211นะคะนาริตาไลท์นะคะพี่น้องขึ้นบ้านไว้น้องเพลงพิมรดานะคะพี่น้องรอบนี้แสงทองสัญจรจะไปที่บ้านเพลงน้องเพลงพิมรดานะคะพี่น้อง อุ้ยพรุ่งนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะจะมีอะไรนะคะ จะเป็นยังไงนะ ฝากขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีทักทาย FC บ้านแสงทองทุกคนขอบคุณสวัสดีนะคะ เขายังเพิ่มซวงไข่ไปไหนพี่น้อง น้องนาริตะนะคะ ทีมอาจารย์นักดนตรีแล้วก็นักร้องก็มาซ้อมด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีใครมาบ้างตอนนี้นะคะ อันนี้อาจารย์บิวกำลังแกะเพลงอยู่นะคะ Hi Hi เบย วรัญญาวรัญยูนะคะไมวรัญยู แล้วก็พี่หมีนะพี่หมีนะคะพี่หมี บางคนก็มาแล้วแต่ว่าไปนั่งที่คาเฟ่นะคะ เพราะเพิ่นนัดประมาณ4 โมงนะคะพี่น้องก็น่าจีสักครู่นะคะ อ๋อซ้อมโชว์แดนเซอร์4 โมงเย็น น้องบิวตี้นะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะแฟบมาแล้วน้องฮาร์ดน้องฮาร์ด นี่เพิ่นมาซ้อมเพลงเด้เพิ่นสิมาร้องเพลงเด้ บึงเพราะพอดีว่ามื้อนี้วันเสาร์พอดีเลย นะคะน้องก็วันนี้วันศุกร์เนาะ ไปคู่แล้วเมื่อวาน
มาพูดแล้ว
วันนี้หรือว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ตกไงล่ะ
<laughs>
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะ
มี น้องฮาร์ดพิรพัฒน์นะคะแล้วก็ฮอสซี่ก็เห็นบอกว่าจะมาพรุ่งนี้เพราะรถตายอีกแล้วฮอสซี่รถตายเขาจะบอกว่าฮอสซี่รถตาย
เมื่อวานมันบอกว่าอย่าง คิดถึงนะพี่เอา
ฝากถึงภาษีพิธีกรแสงทอง
รถนั่นก็ไปหาสองไม้นี่เด้อ อย่าห่างทุกคนหลายรถนะ
นี่
ที่หายเบาหลายตัวนี้เด้
ฝุ่นแล้วตายอยู่ขอนแก่นพอดีสิบ่ได้ไปตะวันแดงตีมือแรง
พี่นุ่น
รถไฟเพื่อไปตะวันแดงโอ้มันเป็นขออ้าง
เพิ่นว่ารถตายอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่าสินอนอยู่บ้านพักขอนแก่น
บอ อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อมันเป็นขออ้าง ขออ้างของคนที่อยากไปเลาะ
แต่รถพี่ไม้นี่ใหม่ตลอดนะ
ใช่พี่ใหม่ตลอด
ใช่เพราะพี่ไม่ขี่ออก
<laughs> โอ้ยคือสิแกงให้แท้ฮาด
อ๋อพี่นุ่นขี่ไปเดินสองรอบล้างหนึ่งรอบ
ปีหลังข้างหลังเนี่ยโดนเท่าเดี๋ยวบาดนี้ปีละเที่ยงพอดำ
เดินสองรอบล้างสองรอบ
สองหมื่นนะเก้าคือล่างเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้บอสก็กำลังซ้อมอยู่นะคะนักร้องทุกคนก็กำลังจะทยอยนะคะ เดี๋ยวนุชซี่ปักหมุดให้นะคะพี่น้องเดี๋ยวแป๊บแป๊บ นักร้องส่วนมากก็มาทุกคนนะคะ เห็นพี่บูมลาใช่ไหมมีแค่บูมคนเดียวที่ลานะคะ
ใส่กระเป๋าน้ำตา
ปามาไหมเนี่ย
ใจเพิ่ม
พี่ไม้สกล
ว่าจะสัว
เอารถมาบ่
พอเมื่อยิ้มมาหา
นะคะแล้วก็หนุ่มๆก็วินเนอร์ก็มานะคะ
หวังจะกลายเป็น
ปักหมุดให้แล้วนะคะ
หัวใจเจ็บจนแม้ตาย
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะเปิดแล้วนะคะรอบที่211นะคะ
จากคนต้องกลายเป็นฟ้า
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเข้ามาหาบอสอีกรอบหนึ่ง เอาไปใส่เมื่อล่ะเตยแล้วสิบ้านยามมาเสียเราหันพี่น้อง นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีของเรา4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 9 10 คนอาจารย์นักดนตรี10 คนวัน อาจารย์นักดนตรี 10 คนนะคะ
นักดนตรี 10 คนนะคะ จะให้มาลัยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ ซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มด้วยพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยนะคะมืออื่นมืออื่นมืออื่นแล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ บ้านของเพลงนะคะไปบ้านของเพลงครั้งแรกนะคะให้บ้านมันก็เตรียมต้อนรับแนวอยากแนวกิน เลือดประสานกลางเต้นกลางยังทาเลย
เตรียมครบทุกอย่างแล้วนะคะพรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงพิมพ์ดานะคะ น้องไล่ตายยังไม่ได้ส่งใครไปไหนพี่น้อง
ซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะนาริตาไลฟ์รอบที่211นะคะ แสงทองสัญจรบ้านน้องเพลงพิมรดานะคะ
มีความทุกข์ที่อกสาว มือซ้ายกับป้ายน้ำตา ห้องแห้งๆขึ้นไปเทิงฟ้า ว่าอย่าสัวหลาย พ่อแม่เลี้ยงมาให้เป็นคน เป็นหยังจังกลายเป็นควาย หัวเจ็บ เจ็บจนแม้ตาย สัวยอดเสียคนง่าย จากคนต้องกลายเป็นควาย คนดีอีกแล้วความโง่ซึ่งโลก ต่อไปพี่สิเป็นคนดีที่ไม่ยอมแพ้ หัวออกมาบอกเจ้าว่า เพิ่งรู้ตัวว่าโง่หลาย เทไปเขาก็เห็นค่า เสียหาเขาโยนเข้ามาเขี่ยหา เข้าไป ตบหน้าตัวเองดัง ห้องบอกจะของว่าได้นะ แต่เราฉันหาคนห่วงเสมอแต่เขากลับไปฟังเรื่องตักตักโอ้
รอบที่211นะคะพี่น้องมือแล้วเด้อจ้า พรุ่งนี้นะคะขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงนะคะบัตรราคา100 บาทเหมือนเดิมนะคะ
ก็ดีอีกแล้วความโง่ซึ่งโลก ต่อไปพี่สิเป็น คนดีที่ไม่ยอมแพ้ จะยอม ออกมาบอกเขาว่า หูโตว่าโง่หลาย เทไปเขาก็เห็นค่า เสียหาเขาโยนเข้ามาเขี่ยหาเข้าไป ตบหน้าตัวเองดังดัง พอบอกจะบอกว่าได้ เด้อ แต่เราฉันหา คนห่วงเสมอแต่เขากลับไปฟังเรื่องตักตักโอ้ พึ่งหูโตว่าโง่หลาย เทไปเขาก็เห็นค่า เสียหาเขาโยนเข้ามาเขี่ยหา เข้าไป ตบหน้าตัวเองดังดัง พอบอกจะบอกว่าได้เด้อ แต่เราฉันหาคนห่วงเสมอแต่เขากลับไปฟังเรื่อง
น้องนาริตาดีขึ้นแล้วนะคะพี่น้อง แล้วน้องยังมีน้ำมูกนิดหน่อยนะคะจะมาเปอร์เซ็นต์กี่มูกจังหน่อย อาจารย์จรนะคะ
เขาพอสิว่าจังได
<laughs>
บักเตอร์บ่เออ โอเค ตาแรกเดียว
มวลเสียงดีเหมือนเดิมนะ ฝากซื้อตั๋วด้วยนะคะ
ออกมาเตอร์ไว้ได้บ่โอเค
ซื้อตั๋วนาริตาไลท์ นะคะพี่น้อง
ไม่รอบร่วม
รอบที่211นะคะ
กดไลค์กดแชร์นะคะพรุ่งนี้ไลฟ์สด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
รอบ 211นะคะ
โอ
สนับสนุนบัตรก้ลุ่มปิดด้วยพี่น้องเด้อ
ยขนม เฮ้ยจากเรื่องก็เลยมองนั่งดีแท้นี่ วันนี้ ดูได้1วันนะคะรอบ บ้านน้องเพลงนะคะดูได้วันเดียวนะคะ จานวิวนะคะ
มือขวาทุบที่อกซ้าย มือซ้ายกับป้ายน้ำตาห้องแห้งขึ้นไปเทิงฟ้า ให้อย่าสัวหลาย โอ้แม่แก้วน้อให้เป็นคน เป็นหยังจังกลายเป็นควาย หัวจนเมื่อยเจ็บจนแปรตายสิบ่ยอมเสียคนงาม จากคนต้องกลายเป็นควาย
น้องนาริตาก็มาเป็นกำลังใจคุณแม่ซ้อมเพลงนะคะ
แล้วความโตสิโล ต่อไปนี้สิเป็นคนดีที่ไม่ยอมลง บอกมาบอกเจ้าว่า ผู้โต เทให้เขาเห็นค่า เสียงเขาโยนออกมาที่อยากหาคนในจุด ตบหน้าตัวเองดัง ห้องบอกเจ้าของว่าพอได้แล้วเด้อ เราฉันรักเป็นห่วงเสมอแต่เขากลับ